นางงามจักรวาลครับ Miss Universe ประกวดกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะได้คนมง และเราก็ชื่นชมกับแอนโทเนียที่ได้ตำแหน่งรองอันดับ1 Miss Universe มาแล้ววันนี้ก็สวยวันสวยคืนสวยสุดๆ เป็นโชคดีของแม่ปุ้ยแล้วที่แอนโทเนียยังอยู่ในมือแม่ปุ้ย เราก็รับงานฉ่ำๆอ่ะจบเรื่องแอนโทเนีย ตอนนี้คนมงโดนบีบให้สละตำแหน่ง จากปัญหานะครับว่า คนมงเนี่ยได้มงไปเสร็จแล้วเนี่ยเธอเคยไปเป็นแนวร่วมในการต่อต้านรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลที่มาจากการเผด็จการเนี่ยเขาก็ไม่ happy ก็คือเรียกว่า anti เธอนั่นแหละ 1. ห้ามเฉลิมฉลอง 2. บีบให้เธอสละตำแหน่ง กระแสกดดันจากภาครัฐบาลนะ ให้นางงามที่ได้มงแรกของประเทศตัวเองสละตำแหน่งสละมงกุฎทิ้ง แม่พ่อครอบครัวของเธอยังอยู่ที่นิการากัว ขายมันฝรั่งอยู่อย่างนั้น สิ่งหนึ่งเธออาจจะทำนั่นก็คือการ ขอลี้ภัย พร้อมครอบครัว ซึ่งอันนี้เราไม่แน่ใจว่าได้ไม่ได้หรือยังไง แต่ณตอนนี้เธออยู่ที่นิวยอร์กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประเด็นสำคัญนั่นก็คือว่า หลาย ๆ อย่างบีบคั้นเธอ เธออาจจะเลือกวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ซึ่งถ้าเธอสละตำแหน่งเนี่ย ก็แน่นอนครับว่าเธอก็ กลายเป็นคนดังเป็น influence แต่ถ้ากลับไปอยู่ที่ประเทศแล้วเนี่ย ด้วยความว่าเป็นคนดังมาก ๆ เป็น influence มาก ๆ แล้วมีแนวคิดต่อต้านรัฐบาลเนี่ย ชีวิตของเธอที่นิการากัวก็จะลำบากสุด ๆ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูเนาะว่าเธอจะตัดสินใจลี้ภัยไปยังสหรัฐอเมริกาหรือไม่อย่างไร ต่อเนื่องครับ กลับมาที่ เจ้าของเวทีนั่นก็คือ JKN เนาะ ซึ่ง JKN เนี่ยก็เหนื่อย เหนื่อยไม่แพ้กับคนมงนะ ณ ตอนนี้เลยเนี่ยสถานการณ์นั่นก็คือว่าคนมงเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอาจจะทำเงิน ไม่ได้มาก เท่าที่ควรจะทำได้นะครับ สปอนเซอร์หรือ global brand ที่มีขายทั่วโลกเนี่ยก็อาจจะ consider เยอะ อาจจะต้องคิดหนัก ถึงแม้รายได้หลักของการประกวด Miss Universe จะมาจากการ ขายลิขสิทธิ์ ให้กับประเทศต่างๆ เป็น ND อะนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าการ return ของตัวเลขภาพอะมันก็อาจจะเป็นอย่างที่เห็นแหละ แต่มันมี hidden funding เยอะแยะมากมาย มันมีหลายเรื่องของเวที Miss Universe จริงๆอ่ะเขาผลิตแพลตฟอร์มนี้ มันมีเรื่องของการเมืองเยอะมากเนาะ ถ้ากลับไปดูประวัติศาสตร์ก็คือหลังจากมงหนึ่งของเรา ก็มีทหารจากอเมริกันเข้ามาที่อู่ตะเภา มงที่2ยุคพี่ปุ๋ยเอเชียเข้ามาเต็มเลยประจวบเหมาะกับเป็นการแสดงแสงยานุภาพหลังสงครามเย็นหรือไม่มันเชื่อมโยงกับการเมืองเยอะหลายอัน พีคสุดเลยคือตอนปี IMG ก็นึกว่ามันจะเผาลงไม่ใช่นะ คำถามของปีอลอนโซ มูสแบ็ก Miss Universe ฟิลิปปินส์ถามว่า อเมริกาจะไปตั้งฐานทัพที่ประเทศคุณคุณโอเคไหม เกี่ยวไหมล่ะการเมืองเต็มๆอ่ะ anyway มันก็เกี่ยวข้องกับ ต่างๆนานา แต่ช่างมันเถอะ ประเด็นก็คือ JKN นะตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีหุ้นกู้ออกมาหลายชุดประมาณ 3,000 กว่าล้านบาทหุ้นกู้คืออะไรก็เหมือนไปกู้เงินมาแต่บริษัทตลาดหลักทรัพย์สามารถออกหุ้นกู้ให้กับประชาชนได้ก็คือประชาชนกู้เงินจากประชาชนโดยตรงประชาชนก็จ่ายเงินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บถึงเวลาครบกำหนดก็คืนเงินแต่ตอนนี้ เกิด liquidity mismatch เหมือนที่คุณแอนบอกเนาะว่าคืนเงินไม่ได้เพราะว่ากระแสเงินสดมันไม่พอ จะไปจ่ายใช้หนี้ประเด็นคือมันก็จะมีดีลกับหุ้นกู้ชุดอื่นๆที่มันต่อๆกันทีนี้เนี่ย พอมันเริ่มชำระไม่ได้เสร็จปุ๊บก็ต้องใช้วิธีการในการไปแจ้งศาลให้ขอฟื้นฟูแผนเพื่อ ระงับ ไม่ให้เกิด call default แล้วมันจะล้มละลายมันเสี่ยง ทีนี้เนี่ยศาลล้มละลายกลางเขาก็ต้องไปวิเคราะห์ดูจากแผนว่าอนุมัติไหมแต่ในช่วงที่ทำเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของ automatic เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยเขาจะเรียกว่าการพักหนี้แบบอัตโนมัติเมื่อเรื่องไปถึงศาลซึ่งณตอนนี้เป็นพักหนี้อัตโนมัติเรื่องไปถึงศาลและศาลจะมีการไต่สวนก็คือ พูดคุยนั่นแหละดูแผนดูอะไรแล้วก็จะตัดสินว่า ให้ ใช้แผนฟื้นฟูหรือไม่ให้ มีแค่2แบบนึกออกไหมว่าตัดสินว่าจะให้หรือไม่ให้ ถ้าให้ก็โอเคก็ทำตามแผนการชำระหนี้ 3,000 กว่าล้านอาจจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆทยอยใช้หนี้ภายใน8ปีซึ่ง เจ้าหนี้ก็รับไม่ได้แต่ว่าศาลตัดสินมาก็ต้องรับให้ได้เข้าใจป่ะ อีกอันหนึ่งก็คือศาลไม่โอเค ก็จะต้องไปมีเรื่องกับ ประชาชนที่ได้ ไอ้นี่มา ประเด็นคือถ้ามีเรื่องเนี่ยมันมีหลายๆแบบ 1 มูลค่าหนี้เนี่ยมันเยอะมูลค่าเงินเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาชนก็สามารถรวมกันไปฟ้อง ไปเอาเรื่อง JKN ได้ผ่าน DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งเขาก็จะมีความชำนาญการในเรื่องของคดีเพราะวงเงินมันถึงเกณฑ์ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะมาดูแลได้ เหมือนหุ้นมอหุ้นสปาร์คนึกออกปะแต่อันนั้นจะคนละเคสกัน Anyway แต่นี้มันไม่ได้มีความซับซ้อนมันก็คือหุ้นกู้นั่นแหละ ก็ไม่ก็คือเหมือนกัน สุดท้ายก็ไปฟ้องอยู่ที่ศาล ประเด็นคือ JKN ก็ออก statement มาว่า เฮ้ย ถ้าฉันล้มละลายมูลค่าหุ้นน่ะ มันก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน มันก็ไม่สามารถที่จะมาจ่ายเงินพวกเธอคืนได้อยู่แล้ว อันที่สองนั่นก็คือว่า 60% ของ JKN เป็นสินทรัพย์ที่ไม่สามารถ convert ออกมาเป็นเงินสดได้เลยทันที มันไม่ใช่ที่ดิน ไม่ใช่ตึก ไม่ใช่ทองคำ เข้าใจปะ มันเป็นคอนเทนต์อะเป็นเพลง เป็นหนังอินเดีย เธอจะเอาโอเคเจ้าหนี้มา เอาหนังอินเดียไปคนละตอนอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสูญเสียความสูญเสียมันมีมากมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานMUO ที่ไป acquire มาก็เกิดความเสี่ยงเช่นเดียวกันเนาะ อาจจะต้องมีการ dilute ไปขายต่อทอดตลาดนู่นนี่นั่นอะไรมันจะวุ่นวายกระบวนการ ซึ่งเราก็เอาใจช่วยนะ ขอให้ศาลท่านพิจารณาตามความเป็นจริง อันนี้ แต่ว่าเป็นกำลังใจให้กับ JKN เป็นกำลังใจให้กับ Miss Nicaragua Miss Universe คนล่าสุดของเวที Miss Universe ละกัน ว่าให้ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปให้ได้ แต่เรียกว่ามรสุมใหญ่